เกษดาอายุ 63 ปีเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
เมนูไก่นึ่งไก่ใต้น้ำนะครับพี่น้อง
เนี่ย ไก่ใต้น้ำ
เครื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเต็มคาราเบลเลย
อืม
นะ ไม่อยาก หม้อแล้ว
เสียหายหลวงขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่เองก็มาเก็บชิ้นส่วนของระเบิดเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะทางด้านของนายสมบัติเกษดาอายุ 63 ปีเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าวันที่จรวด BM21 ตกลงมาตัวเขาเองเนี่ยกับภรรยาย้าย
ทำไมเขาเรียกไก่ใต้น้ำน้ำอยู่ข้างบนเหรอ โอ้น้ำอยู่ข้างบนไก่อยู่ข้างล่าง ไม่ ไก่อยู่ข้างใน แต่ว่าน้ำอยู่ข้างบน อ๋อเขาเรียกไก่ใต้น้ำอย่างเงี้ยเหรอโอ
นี่แหละเขาเรียกไก่ใต้น้ำ
้ อันนี้คือขั้นตอนทำอะไรครับ พี่น้อย
กันไอ้น้ำออก
อ๋อเอากระดาษทิชชู่กันในน้ำบอก
ปิดไม่น้ำไม่ ไอ้น้ำออก
ไม่ไอ้น้ำบอก ถ้าทำอย่างนี้มันก็จะเพิ่มความสุกเร็วใช่ไหม
ไม่อยากสุกเร็วเอาน้ำแข็งใส่นี่
เอาแค่ใส่อันนี้ละ
ใส่บนหม้อเนี่ย
อ๋อมันให้ความเย็นมันไหลลงข้างล่างมันไอ้น้ำเหรอ
เออ มันสุกไวและเปื่อยไวด้วย
อ๋อ
แต่เอาน้ำแข็งใส่เนี่ยนะทางนี้ยิ่งเย็นทางนู้นยิ่งจะสุก
ยิ่งความร้อนคนละขั้วใช่ไหม
จับกัน เออ ถ้าคนเรียนเขาอะไรก็คนที่เรียนวิทยาศาสตร์เขาจะรู้ว่า
อ๋ออันนี้
คนเรียนอะไรเขาเรียกอะไรวิชาฟิสิกส์อะไรนะ
ฟิสิกส์เคมีเหรอ
เออเขาจะรู้ว่าเออ
อ๋อก็จะรู้
มันตัดกันไง
แต่พี่น้อยไม่ได้เรียนทำไมรู้โอ้ดูทีวีมาดูทีวีมา
ดู YouTube เอา
YouTube โอ้
ค่ะมีการมาประเมินความเสียหาย
ใบกระเพรา
แล้วก็แจ้งเขาไปหมดแล้วว่าตรงไหนที่มันเสียหายบ้างนะคะ
ขั้นตอนไหนนี่ใส่
ขั้นตอนสุดท้าย
สุดท้าย
สุกเสร็จแล้วก็ใส่คลุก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 แล้วก็กิน
ถ้าเสียหาย สักประมาณ 20,000 กว่าบาท
โอ้
พี่น้อยขั้นตอนไหนเนี่ย
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม
ผักชีโรยหน้า
ผักชีโรยหน้านะ เป็นเรื่องจริงก็มีนะ นักบอลก็มีนะโอเคผักชีโรยหน้าครับเอาขั้นตอนสุดท้ายครับเอา อุ้ยหวานได้ดิ เอาครับผม มีอะไรบ้างครับมีผักชี
ผักชีใบกะเพราอะไร
ต้นหอม หอมไปเรื่อย
หอม
หอมฝรั่ง
หอมไปเรื่อยเปื่อยอะไร
หอมไปเรื่อยเปื่อยหอมจนหิวแล้วจะวิ่งไปซื้อข้าวแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วสุกแล้วตอนนี้
โอ้ไม่ต้องเสียบดิ
ให้ไปอีกทั้งหมด7คุณผู้ชมโอเคไหมสำหรับโปรนี้
หอมไม่ห่วย
ว่านานๆนี้มาทีนะสำหรับ
ไก่บ้านต้องอันนั้นนานหน่อยเพราะว่ามันเหนียว ไม่รู้เปื่อยยังถ้าไม่
ชั่วโมงหนึ่งไม่เปื่อยเลยพี่น้อยชั่วโมงนึงนะนี่
ใส่น้ำแข็งไปรอบเดียวเอง
อ๋อพี่ใส่น้ำแข็งไปแล้ว เปื่อยยังลองชิมมาเลยพี่น้อย
เอาลอง
โอ้ยมัน
กูหิวเนี่ยกูยังไม่กินข้าวเช้าเลยนะ กูเหนียวจริงๆ
โอ้เหนียวเหนียวเหนียว
เห็นสภาพว้า
เพราะในรายการนี้เท่านั้นนะ